ลาเวนตามิวเซียมตั้งอยู่ที่รัฐทาบาสโก ซึ่งอยู่ใกล้กับอ่าวเม็กซิโก ในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโอเมก ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ตั้งรกรากอยู่ในเมโสอเมริกามายาวนานที่สุด เท่าที่มีการค้นพบหลักฐาน
คำว่าโอเมกนะคะหมายถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งยางพาราค่ะ และเพราะด้วยชาวโอเมกนะคะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณนี้ยาวนานกว่า สามพัน ปีค่ะ จึงทำให้อารยธรรมของชาวโอเมกนะคะเป็นเหมือนวัฒนธรรมแม่ค่ะของชนเผ่ายุคหลัง แล้วก็ได้มีการค้นพบนะคะศีรษะยักษ์ค่ะ หรือเรียกว่าโอเมก Head นะคะ ครั้งแรกเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ที่เทรสซาโปเตสค่ะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่สามารถบ่งชี้ถึงความสามารถเชิงศิลปะของชาวโอเมกได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่านี่คืองานแกะสลักชั้นเยี่ยมของชาวโอเมกนะคะ ที่ไม่ได้ใช้โลหะในการแกะสลักเลยแม้แต่ชิ้นเดียว น่าทึ่งไหมล่ะคะ และด้านหลังของแพรนะคะคือโอเมก Head นะคะหนึ่งในสิบเจ็ดชิ้นค่ะ ที่เราค้นพบในเขตเมโสอเมริกาค่ะ อยู่ที่ลาเวนต้านะคะ สาม ชิ้นค่ะ และชิ้นอื่นๆนะคะ ถูกจัดเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆค่ะ
นักโบราณคดีเชื่อว่าโอเมกเฮดเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแสดงให้เห็นถึงขอบเขตการขยายอำนาจที่กว้างไกลของชาวโอเมก แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่าใบหน้าเหล่านี้อาจเป็นรูปเหมือนของผู้ครองนคร เพราะทุกชิ้นต่างมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไป นอกเหนือไปจากศีรษะยักษ์แล้ว ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเก็บรักษาประติมากรรมและศิลปะวัตถุของชาวโอเมกไว้อีกมากมาย ชาวโอเมกและชนเผ่าต่างๆในเมโสอเมริกา นับถือในเทพเจ้าข้าวโพด ซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้ให้ชีวิต และเป็นผู้ให้กำเนิดมนุษย์ โดยตำนานเล่าว่ามนุษย์นั้นเกิดจากพื้นดินเช่นเดียวกับข้าวโพด ซึ่งถือว่าเป็นอาหารหลักของชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในเมโสอเมริกา
และนี่ก็คืออีกหนึ่งศิลปะวัตถุนะคะของชาวโอเมกค่ะ นี่ก็คือโมเสกนะคะ โมเสกก็คือการเอานำแผ่นเซอร์เพนทีนสีฟ้าอมเขียวอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เอามาเรียงกันเป็นภาพค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังมีข้อโต้แย้งของนักโบราณคดีนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพที่ถูกเรียงกันออกมาเป็นภาพของหน้ากากเสือจากัว หรือว่าเป็นภาพของต้นไม้แห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์กันแน่ แล้วก็ยังไม่มีใครระบุได้ด้วยว่าจุดประสงค์ของการสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างไว้เพื่ออะไร และทำไมเวลาสร้างเสร็จแล้วถึงต้องกลบแล้วก็ฝังเลยทันทีนะคะ จุดที่จะสังเกตเวลาจะดูเนี่ยนะคะ ให้อยู่บนที่สูงค่ะ แล้วก็มองลงไป จะสังเกตได้ว่าจะมีรูที่ว่างเปล่าอยู่ตรงหัว ตรงช่วงต้นๆนู้นนะคะ นั่นคือดวงตา แล้วเขาก็บอกว่าเส้นที่ขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ นั่นคือฟันค่ะ นี่ก็คือปาก ถ้าเรามองอีกทางหนึ่งเขาบอกมันจะเป็นต้นไม้แห่งชีวิต ปัจจุบันนะคะนักโบราณคดีค่ะได้ค้นพบร่องรอยของอารยธรรมของชาวโอเมกนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ตอนกลางของเม็กซิโกไปจนถึงตะวันตกของฝั่งเอลซัลวาดอร์ค่ะ เลยเป็นข้อสันนิษฐานใหม่นะคะ ว่าจริงๆแล้วอารยธรรมของชาวโอเมกนะคะน่าจะ มีจุดศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ตรงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่าตรงอ่าวเม็กซิโกค่ะ และด้วยการขยายอารยธรรมอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะของชาวโอเมกจึงเกิดข้อสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วอาณาจักรของชาวโอเมกนะคะ น่าจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้อีกเยอะเลยค่ะ
นักโบราณคดีเชื่อว่า อารยธรรมของชาวโอเมกคือต้นกำเนิดของอารยธรรมอื่นๆทั่วเมโสอเมริกา ทั้งในเรื่องของคติความเชื่อ ภาษา ศิลปะ รวมไปถึงดาราศาสตร์ ซึ่งส่งอิทธิพลต่อชนเผ่าต่างๆในดินแดนแถบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวมายา ชาวแอซเท็ก รวมไปถึงชาวทีโอทิวากันผู้สาบสูญ